สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดังหวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล โป๊ยเซียนชี้โชค งวดวันที่ 1 ธันวาคม ให้เลขเด่น 2 มา 1 ตัว 6 7 เลข 5 ตัว 2 1 8 6 7 เลขในตารางโป๊ยเซียนชี้โชค 8 1 7 3 6 2 5 ในงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน เลขเด่นในตารางโป๊ยเซียนชี้โชค 8 เข้าหลักหน่วยล่าง 2 1 เข้า 3 ตัวบน 2 2 1 นำเลขเด่นในตารางโป๊ยเซียนชี้โชค จัดเป็นชุด 2 ตัว 1 2 1 3 1 5 1 6 1 7 1 8 2 3 2 5 2 6 2 7 2 8 3 5 3 6 3 7 3 8 5 6 5 7 5 8 6 7 6 8 7 8 นำเลขเด่นในตารางโป๊ยเซียนชี้โชคเทียบชนกับเลขนำลาภอาจารย์ช้าง ชนกับชุด 3 ตัว 5 2 7 2 3 7 2 5 6 5 6 1 7 5 1 ชุด 2 ตัว 5 1 5 2 5 6 5 7 2 1 2 6 7 3 7 6 7 8 เทียบชนกับเลขเด่นคู่มือเสี่ยงโชค มีตัวเลขชนกัน 4 ตัวคือ 1 5 6 8 เทียบชนกับลาภผลพูนทวี ชนกับชุด 2 ตัว 3 5 6 5 8 5 เทียบชนกับเสือตกถังพลังเงินดี ชนกับชุด 3 ตัว 6 1 7 2 6 5 6 1 5 ชุด 2 ตัว 1 5 1 17 67 21 65 12 76 61 26 เทียบชนกับเลข8ทิศชนกับชุด2ตัว 21 31 25 35 26 36 27 37 28 38 เทียบชนกับเลขประชานิยมชนกับชุด2ตัว 12 16 17 32 36 37 82 86 87 เทียบชนกับเลขเด่นพิชิตชัยมีตัวเลขชนกัน4ตัว 3 5 6 8 เทียบชนกับแม่จำเนียน ชนกับชุด2ตัว 5 3 2 8 1 3 6 8
ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ